ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนั่นแหละ ว่าก็ต้องกินต้องใช้แล้วก็ต้องเอ่อหาเงินมาเลี้ยงดูตนเอง แล้วก็พนักงาน โดยเฉพาะพนักงานนะครับกว่าจะเป็นทีมข่าวแบบนี้ได้นะครับก็ต้องมีสปอนเซอร์สนับสนุนนะทีวีเขาก็มีสปอนเซอร์สนับสนุนแต่ว่าของผมเนี่ยสนับสนุนตัวเองนะครับ จัดรายการเองขายของเองบางครั้งก็กินเองนะครับอ่ะนี่มีตู้เย็น ในรถผมมีตู้เย็นหายห่วงครับนี่ครับ แหนมครับ สนใจสนับสนุนการรายงานข่าวชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาแบบนี้ นะครับ ทุกอย่างที่เอามาขายของดีแน่นอนนะครับอันนี้เป็นแหนมหมูชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งชุดมีสิบชิ้นนะครับ สั่งแล้วเราถึงทำนะครับสั่งแล้วผมก็ทำ ทำเสร็จปุ๊บค่อยส่งนะฮะซีลอย่างดีนะครับข้างในจะเป็นแหนมหนึ่งแท่ง แล้วก็ ห่อพลาสติกรัดหนังยางเรียบร้อย แล้วก็จะเอามาซีลอีกรอบหนึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยก็พิมพ์คำว่าแค่สนใจเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานเนี่ยนะครับเข้าไปคุยด้วย นะครับเขาจะไปสอบถามคุณผู้ชมเองอะ ว่าอยากได้ชิ้นไหนอย่างไรเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าผมกินเอง นะครับเป็นแหนมจากอำเภอปัวจังหวัดน่าน นะครับเป็นคนแถวบ้านผมนั่นแหละนะครับ เขาทำอร่อย นะครับผมก็เลย ไปพูดคุยจนกระทั่งนำมาสู่การจัดจำหน่ายนี่แหละครับนะ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบ นะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบ คุณผู้ชมท่านไหนที่รับประทานแล้วบอกว่าอร่อยเนี่ยนะก็ช่วยรีวิวเข้ามาหน่อยเผื่อคุณผู้ชมท่านอื่นๆเนี่ยไม่เชื่อนะครับผมยืนยันนะครับว่าอร่อยนะอร่อย ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีทั้งหมดเนี่ย สิบชิ้นนะครับทำใหม่ตลอดนะ ทำใหม่ตลอดจะเป็นสูตรเฉพาะครับก็คือมีแหนมมีไส้หมูแล้วก็มีพริกขี้หนู ใส่เข้าไปสองเม็ดพริกขี้หนูนี่จะยัดเข้าไปข้างบนกับข้างท้าย ถ้าไม่กินก็เอาออก ตอนที่ส่งไปเนี่ยผมจะทำให้มันเปรี้ยวน้อยที่สุดนะน้อยที่สุดแล้วคุณผู้ชมก็ถ้าอยากเอาไปเปรี้ยวก็เก็บไว้เท่านั้นแหละนะครับใส่ตู้เย็นก็ได้วางไว้ข้างนอกก็ได้นะครับแต่ข้างนอกเนี่ยมันจะเปรี้ยวเร็วใส่ไว้ตู้เย็นก็พอได้อยู่เอาไปผัดใส่ไข่ เอาไปทอดเอาไปปิ้งเอาไปจี่เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับนี่คือแหนม นะ แหนมอขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมที่บอกว่าอร่อยจริง นะครับ สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามา คุณผู้ชมเชื่อไหมครับสำหรับคนหน้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีคนสั่งซื้อบางคนสี่รอบแล้วนะครับในช่วง สองสาม เดือนเนี่ย บางคนก็สองรอบบางคนก็สามรอบนะครับ ถ้าของไม่ดีเนี่ยคนเขาไม่สั่งซ้ำหรอกนะครับผมก็แค่เป็นส่วนหนึ่งคือถ้าคนที่เขารักผมชอบผมเนี่ยเขาก็จะ ซื้อครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนเป็นการช่วยผมอ่ะ แต่ถ้าของไม่อร่อยเขาจะไม่ซื้อซ้ำอ่ะ นะครับเขาก็ไม่ซื้อซ้ำ ไม่ได้มีแต่แหนมนะครับอันนี้เนื้อแดดเดียวทอดครับ สูตรโบราณจากจังหวัดน่าน สูตรโบราณจากจังหวัดน่านสูตรที่คาดกันไม่ถึง หนึ่งชุดสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเนื้อแดดเดียวทอดทอดแล้วนะครับคุณผู้ชมสั่งไปก็แค่เอาไปอุ่นเท่านั้นแหละจะทอดซ้ำจะเอาไปปิ้งเอาไปนึ่งเอาไปจี่เอาไปย่างก็สุดแท้แต่ อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวทอดชุดละสองร้อยเก้าสิบห้า ชุดละสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สูตรโบราณจากจังหวัดน่านนะครับ อันนี้เนี่ย เลือกเนื้อที่ดี นะแล้วก็ปรุง ตามสูตรของ บ้านเพื่อนที่จังหวัดน่าน เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ไปบ้านมันทีไรเนี่ยนะครับก็จะให้มันทอดให้กินตลอดให้มันทำรอนะครับให้มันทำรอ นะ พอกินทีไรก็อร่อยก็เลยคุยกันแล้วก็สุดท้ายก็กลายมาเป็น ยุคลเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยเอามาขายนะครับหนึ่งชุดหนักสี่ขีดนะครับหรือว่าสี่ร้อยกรัมกินได้ทั้งครอบครัวแหละครับ หนึ่งชุดหนักสี่ร้อยกรัมนะครับคุณผู้ชมเวลาเอาไปทอดเนี่ยนะเอาไปทอดซ้ำเนี่ยถ้าคุณผู้ชมชอบแบบมี เครื่องสมุนไพรอ่ะ จะเอาใบมะกรูดเนี่ยทอดด้วยก็ได้นะครับเคยเห็นใช่ไหมเคยกินใช่ไหม อันนั้นบางคนเขาชอบแบบมีกลิ่นหอมๆของใบมะกรูดด้วย หรือ หรือ ไม่ต้องใส่ก็ได้ก็อร่อยนะครับ รสไม่หวานแน่นอน นะครับไม่หวานไม่ใช่เนื้อแดดเดียวทอดที่ มันพิสดารออกไปอ่ะนะ นะอันนี้สองร้อยเก้าสิบห้าแหนมหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยเก้าสิบห้า ผมสั่งไม่มีทีมงานติดต่อมาเลยนะครับ ถ้าทีมงานเขาทักช้าเนี่ยกราบขออภัยนะครับแต่ผมย้ำไปแล้วนะครับว่าต้องต้องตอบแล้วก็ต้องดูแลคุณผู้ชมทุกท่านนะครับลองทักกลับไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ผมกราบขออภัยนะครับหากออเดอร์ที่ทักเข้ามาแล้วไม่มีทีมงานตอบกลับไปเดี๋ยวผมจะไปย้ำให้ นะครับเดี๋ยวผมจะไปย้ำให้ แล้วก็กำชับให้นะครับ นะผมเป็นคนจริงจังอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องของคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมไปกำชับให้นะครับอ่าอันนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายของหมดพอดีหมายถึงว่าของในมือผมไม่มีมาโชว์นะครับเป็นไส้อั่ว แต่ยังทำอยู่ เป็นไส้อั่วหมูนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดไส้อั่วเนี่ยชุดละสองร้อยยี่สิบทำจากบ้านแม่บ้านแม่เพื่อนที่จังหวัดน่าน ชุดละสองร้อยยี่สิบมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดขนาดครึ่งกิโล ขนาดครึ่งกิโล ไส้อั่วนี่ก็โคตรอร่อยเลย ไส้อั่วเนี่ย ผมก็กินประจำนะครับ ก็คิดดูแล้วกันนะครับว่ากินจนของที่มันอยู่ในมือผมเนี่ยมันขาดอ่ะ นะกินจนจนมันสั่งไม่ไม่เฮ้ยจนมันสั่งไม่ทันน่ะเพราะว่าปกติเวลาผมสั่งมากินผมก็ต้อง ผมก็ต้องสั่งเข้าคิวคุณผู้ชมผมก็ไม่แซงคิวคุณผู้ชม ก็แจ้งลงไปในกลุ่มทีมงานบอกว่าเอ้ยเนี่ยพี่ขอไส้อั่วสามชุดขอเนื้อห้าชุดขอแหนมสิบชุด เขาก็จะเรียงคิวมาแล้วผมก็มีหน้าที่โอนไปเขาก็จัดส่งของมาให้ผมนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าของผมตอนนี้มีทั้งหมดสามอย่าง นะครับมีทั้งหมดสามอย่าง แล้วเร็วๆนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเร็วๆนี้ภายในอาทิตย์นี้แหละครับ นั่นก็คือกล้วยฉาบ นะแต่กล้วยฉาบยังไม่เปิดขายนะครับยังไม่เปิดขาย เดี๋ยวผมเอาของมากินก่อน แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูก่อนถึงจะเริ่มขายกันอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีสามอย่าง แหนมหนึ่งร้อยห้าสิบเนื้อแดดเดียวทอดสองร้อยเก้าสิบห้าและไส้อั่วสองร้อยยี่สิบ อืม นะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามใน inbox ก็ได้ในคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมกำชับให้ทีมงานเขาเข้าไปตอบให้ครบถ้วนให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ อืม โอเค นะครับ ของทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของชุมชน ทั้งนั้นแหละครับ คุณผู้ชมซื้อก็ได้ช่วยชุมชนเขาด้วยนะช่วยคนต่างจังหวัดที่เขามีฝีมือในการทำอาหารแต่เขาไม่มีช่องทางการตลาด คนต่างจังหวัดหลายบ้านนะครับทำอาหารอร่อยมากทำกับข้าวเก่งมากแต่ ไม่มีความรู้ทางด้านช่องทางการตลาดแล้วก็ไม่ได้ขายง่าย ขายของออนไลน์ใครว่าง่ายไม่ง่าย นะครับ ของที่มันขายได้เยอะส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีคนติดตามผมเยอะนะครับก็สองล้านกว่าคนในเพจเนี่ย นะครับเอ่อสองล้านกว่าคนเวลาโพสต์ไปคุณผู้ชมเองก็รักแล้วก็เอ็นดูผมประกอบกับของมันดี พอเอามาบวกลบคูณหารกัน ก็ได้ของที่มีคุณภาพ ได้ภาพลักษณ์ที่ดีได้คนขายที่ไว้ใจได้ ไม่โกง ไม่ทุจริตกับคุณผู้ชมนะครับก็เป็นการช่วยเหลือ คนไทยด้วยกันหลายขยักเลยนะฮะคือพูดตรงๆนะทั้งผมทั้งทีมงานทั้งน้องๆพนักงาน ทั้งคนทำของขายที่ต่างจังหวัดได้หมดเลยครับ ได้หมด เราควรสนับสนุนการทำมาหากินแบบนี้ ไม่เช่นนั้นบ้านเราคงมีแต่ห้างอะครับ บ้านเราคงมีแต่ห้างมีร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ มีร้านที่เข้าถึงเงินก็ไปกองอยู่ในบริษัทมหาชนไปกองอยู่ในต่างประเทศไปกองอยู่กับตระกูลของเจ้าสัว คนไทยต้องแบ่ง การซื้อขายเนี่ยออกมาในส่วนนี้ด้วยนะครับไม่ได้ว่าเรียกร้องให้มาซื้อของตนเองนะครับ ก็ต้องซื้อของพี่น้องคนไทยด้วยกันบ้างไม่งั้นตายครับไม่งั้นตาย เงินไหลไปกระจุกกับตระกูลไม่กี่ตระกูลหรอกครับในประเทศนี้ นะก็จะร่ำรวยกลายเป็น อภิมหาโคตรโคตรอภิมหาเศรษฐีไปนะครับเพราะนั้นเนี่ย หากคุณผู้ชมคือผมทำอะไรทุกพวกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็ตอบสนองอุดมการณ์ผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็อยากช่วยคนชุมชนผมอยากช่วยคน นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับคือมีคนเอาของ แพงๆมาจ้างผมขายตั้งเยอะผมปฏิเสธไปตั้งเยอะ คุณผู้ชมครับ ของพวกเนี่ยของทำกำไรอ่ะของทำกำไรทำเงินทำทองอ่ะ มาให้ผมขายตั้งเยอะผมยังไม่ทำเลย ผมไม่ทำอ่ะอันไหนถ้าผมคิดว่าไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่ทำนะครับผมไม่ได้เป็นคนประเภทแบบ ต้องการใช้เงินมากมายก่ายกองขนาดนั้น นะครับผมพออยู่พอกินนะครับ อืมนะเพราะนั้นเนี่ย คนไทยต้องช่วยกันนะ ผมก็มีหน้าที่เอาของดีๆเท่านั้นไง เอามาขาย นะครับไม่ดีก็ไม่ทำ อันไหนไม่อร่อยไม่ผ่านปากผมนะครับไม่ได้ขายนะครับ ถ้าของกินนะครับ และไม่ใช่ผ่านปากเฉยๆนะผมต้องกินประจำเท่านั้นอ้าว ผมต้องกินประจำเท่านั้นผมถึงเอามาขาย ถ้าประเภทแบบกินทีสองทีแล้วก็มาขายไม่ใช่ผมอะ คือผม เกรงใจคุณผู้ชม นะผมเกรงใจผมจะไปทำเหมือนคนอื่นที่เขาไปเอาของมารีวิว แล้วกินทีสองทีแล้วเอามาขายคนดูเนี่ยผมทำไม่ลงนะผมพูดจริงๆนะ ผมทำไม่ลง เอามารีวิวว่าตัวเองใช้แต่ใช้แม่งไม่กี่ทีอะ แล้วก็เอามาขายเพื่อยืนยันว่าตัวเองใช้แล้วนะครับผมทำไม่ลง คุณผู้ชมมีพระคุณกับผม ดูแลผม เชื่อมั่นผมขนาดนี้เนี่ยเพราะนั้นเนี่ย อืมก็ ขอบคุณมากนะครับ ขออนุญาตบ่นหน่อยอันนี้ต้นสัปดาห์ <laughs> ประกาศจุดยืนนะครับ อืมอืมอืม ก็มีนี่นะครับเนื้อแดดเดียวทอดสองเก้าห้าไส้อั่วสองร้อยยี่สิบ แล้วก็แหนมหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ โอเคนะครับหมดเวลาแล้วช่วงเช้าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนเพราะวันนี้ผมมีภารกิจอีกโอ้โหพอสมควรเลยนะ สวัสดีครับ